นี่ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยว ปากใหญ่หม้อ
สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกระปิวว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 ันนี้นะคะ เรามาที่ร้าน กินข้าวที่ร้านเป่าปาก นะคะ เป่าปาก ก๋วยเตี๋ยวเป่าปาก
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป่าปากชามกะลา
ชา ชามกะลา
นี่กะลามะพร้าวนะคะ นี่มีเครื่องดื่มด้วย เลือกเลยนะว่าอยากกินอะไร
กะลาคือเปลือกมะพร้าว
ใช่ใช่ค่ะกะลาคือเปลือกมะพร้าว
สีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
นี่เมนูอาหารทั่วไปก็มีนะคะ
มันอ่านว่าชามะกะลาก็ได้
สลัด นี่ส้มตำ
เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชาม
อันนี้ตัวอะไรยองตอง ข้างล่างมีโต๊ะยื่นลงไปในแม่น้ำด้วยตอนเย็นเนาะ นี่มีน้องปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มาก
มีเส้นรวม นี่เป็นหมี่เหลืองลูกชิ้นของพี่ปิงนะคะ ลองเป็นเล็บลูกชิ้น
อ๋อ เฮ้ยมันมีรูตรงนี้
ร้อนไหม
วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลย กินลูกชิ้นให้ดูหน่อยแล้ว หน้าแดงแป๊ดเลยวันนี้ คนเก่งอะ
ทำไมเหรอลูกลูกชิ้นเป็นไง
คีบเส้นให้ดูหน่อยค่ะ
ฮะ
มันก็มีหมูอยู่
ว่าเด็ก6 ขวบ
เราจะ
กินก๋วยเตี๋ยวเก่งขนาดไหน
ชิ้นที่เราไม่ชอบ
โอ้ยกินเพียงแค่1วินาทีค่ะ เส้นก็ลงปากของเด็ก6ขวบไปแล้วค่ะ
แค่กลืนไม่ได้เคี้ยวเลย
แล้วเด็ก8ขวบกินหมดหรือยังไหนขอดูหน่อย
เหลือลูกชิ้น
ไหนไหน
มันอยู่ยังไงลูก
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแบบเนี้ย ไม่ได้เลยต้องกินโชว์ด้วยค่ะ
เอาเป็นหมูไหม เออ
อันนี้เป็น
นั่นแหละมีหมูมีตับมีลูกชิ้น
ลองกินไข่เจียวที่มากับข้าวคลุกกับ
ลิฟต์หายไปแล้วอ่ะ
อร่อยไหมคะ
หนูกินน้ำแล้วลิฟต์หายไปเลย
ทำไมถึงไม่ชอบกินลูกชิ้นเหรอคะ
มันหยืดๆออกมาจากลูกชิ้นอ่ะ
มีอะไรนะ
หยืด
หยุยหยุยเหรอ
ตรงอะไรอ่ะ เรารู้ว่าทางยกเลยโต๊ะของเฉยๆแล้วอ่ะ
แม่ค้ากำลังจดเมนูอยู่เหรอ แม่ค้าสั่งอะไร
แดงโซดาอันนี้เป็นสมูทตี้
โอ้ ตรงนี้สวยมากเลย
ตลาดทางนี้เป็นหัวใจอ่ะ
กับใครอ่ะ อ๋อ กับน้องเหรอ ต้องขยับมาอีกนิดนึง ระวังตกนะ ขยับมาอีกนิดนึง มือไม่ชิด โอเค โอเค
จ้า น่าสีชั่ว
ปลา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 ตัวใหญ่
จริงๆไม่ต้องขอ ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเราลองเดินมาถึงตรงนี้สิ
โอ้โห
โอ้เราลงไปข้างล่างนะ ไปกินข้าวตรงนู้นได้เลยค่ะ
เอาตอนนี้ของนี้ฉันละ
แต่ถ้าตอนนี้ไหวไหมเนี่ย กินไหวไหม
ขนาดคนเสิร์ฟยังไม่ไหว ขาว มันมีทะเลทรายอยู่ ทุกคนมันมีเกาะที่เป็นทะเลทรายอยู่สองเกาะด้วย
อ๋อ ตรงนี้แล้วก็มีตรงนู้นอีก โอ้โห เห็นรถบรรทุกชัดเลย เอาตรงไหน นี่เหรอ โอเค ยืนเลย โอเคค่ะ แดงโซดา
ว่ากินเยอะไปอ่ะ
สมูทตี้สตรอเบอรี่ ชามะนาว อันไหนของหนู
แล้วก็อองตอง
ลูกหา
ให้ถ่าย
ก็ขอแค่คำเดียวลูก
หยิบไปเลย ของตองค่ะ
เฉลยนะของตองคืออันนี้
ค่ะ มีคนแอบกินลูกชิ้น
ค่ะ
เพื่อที่จะได้แดงโซดา โอ้ยเก่งจังเลย เขียนหนังสือก็เก่งนี่จะให้ดู เด็ก6 ขวบเขียนหนังสือเก่งมากเลย เป่าเลยค่ะเบล โอ้โห เป็นไง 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 แดงยัง ไหนลองกินสิ หนึ่งอึ
เดี๋ยวพี่นันจะกินแล้วนะ เลอะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
หวาน
ทั้งเปรี้ยวทั้งเย็น ทั้งเปรี้ยวทั้งเย็นทั้งหวาน
<laughs> เด็ก6 ขวบที่กินลูกชิ้นได้หมดถ้วยเลย นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ดูสิ เอา หมดไหมนะ หมดไหมนะ เอ้ย ไม่หมดหรอ ไม่หมดหรอ โอ้โห นี่ไง อยู่ไหนนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บุยบุย ให้คำถามคือให้ทายว่า แม่ของพี่ตังเนี่ยกินน้ำเมนูอะไร เมื่อกี้น้องเรียก
นี่มีชั้น2เลยนะตรงนี้